ดีจ้าบรรยากาศบ้านลุงพลนี่ลุงพลยืนอยู่นี่ฮะ ลุงพลกับป้าแตมนะจ๊ะ นะจ๊ะฮิ
ก็หลังจากเพลงเตางอยของลุงพล
นะผม
ดังนะก็คนก็ มาเพิ่มขึ้นอีกทำให้กระแสลุงพล ก็ดังขึ้นอีกนะ นี่นะครับ
อันนี้เขาหา
มันก็เป็นผลดีของ
หมู่บ้านหารายได้เข้าหมู่บ้านคนก็รู้จักคนก็มาเศรษฐกิจก็จะดีขึ้น
ใช่อย่างนี้นะคน
ถ้าบ่มีตัวมันก็เศรษฐกิจก็บ่ดีก็บ่จักซ้ำมันบ่ ตัวก็บ่ได้เฮือนงามพร้อม
ไม่หรอก เขาเรียกอะไรนะ มันก็จะได้เป็นมากคือนกจอง
เนาะ
คิดว่ามัน
แน่พวกพี่ยังอยู่ไกลๆยังบ่คิดได้ว่า
มันเป็นคดีความนี้มันไม่ใช่ว่าสิ่งที่แบบเป็นผลเป็นความสวยงามใช่ไหมคะมันเป็นคดีความแต่ก็ว่าคดีความมันทำให้เรา มีหน้ามีตาเนี่ยแล้วมีอะไรที่
ผู้ใดก็อยากมาเห็น
ที่ไม่คิดว่าจะมีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่นะ ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
กว่าเนาะไหนกว่ารางวัลที่หนึ่ง
เขาเรียกว่า มูลค่ามันอาจจะไม่เท่ารางวัลที่หนึ่ง
ใช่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 คือเราไม่เคยคิดเคยฝันว่า จะได้ขนาดนี้ คือเราไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราทำไปมันจะส่งผลให้เรา ผลบุญให้เรามีมากมายขนาดนี้คุณก็อันนั้นคือคนที่มาคือคนที่ เข้าใจไงว่าสิ่งที่ลุงพลพูดคือ มันก็ไม่น่าเป็นไปได้ที่จะพลิกผันไปใน
บางคนเขาบอกว่าอยู่บ้านแม่บ่มีอยู่นี่คือคนหลายแต่แทนที่สิไปที่เนาะ คุณแม่บ้านแม่ชมพู่ไม่มีคนเลยทำไมมีแต่บ้าน
อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกไหม
แปลก แปลกนะเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงใช่มีแต่คนพูดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงใครๆก็ มองเห็นจุดนี้ใช่ไหม
ศรัทธาเลย
ก็ต้องศรัทธาด้วย
ก็ดีใจเนาะได้
ทำไมได้เป็นคนดังทีนี้
ไปทักไป
ค่าตัวเท่าไหร่พี่ตุ๊กรู้ไหมโอ้ค่าตัวก็เยอะ เยอะกว่าอ้ำ เห็นไหม
ตกลงได้ไป ถ่ายแบบไหมดิไปเดินแบบ
ไปเดินดิต้องไปเดินแบบ
เนาะ โอเคขอให้
ไม่ได้ชอบนะครับ
ป้าแตนว่าอุ้ยขากระสุนไฟกัน อย่างเดินแบบ
ก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนดังเนาะ
สัมภาษณ์คนดังโอ้ย
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
บ้านคนได้หมดแล้ว
<laughs>
ต้นอยู่ใน
<laughs>
บ้านนาหินกองวัดศรีถาวร แล้วก็ต้นก็มีฐานพระ เลยตั้งใจพามาพอ แค่นั้นก็มาเลยให้ญาติได้พ่อได้พ่อแล้ว
ยายครับลุงพลรออยู่ครับ ลุงพลรอวะ
คนรอวะ
<laughs>
นอนโตกันบ่จบบ่นอนกลางคืนก็ได้
โอ้
ลายยังมาพอเนาะ
ครับ
น้อยก็บ่เห็น
ตอนนี้นะครับก็มีกลุ่ม ปั่นจักรยานนะครับเสือภูเขา มาเยี่ยมลุงพลนะครับเป็น FC ลุงพล
แวะลงมาได้ยินข่าวว่า บ้านลุงพลคิดถึงนักข่าวด้วยทุกคนเป็นกำลังใจให้ เออ พวกเราก็ติดตามข่าวมาตลอดข่าวอมรินทร์ทีวีติดตามมาตลอดนะครับก็มีโอกาสมาปั่นผ่านมาทางนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆออกมา ใช่ ลุงพล เป็นกำลังใจให้นะ แล้วให้มีความสุข ให้ลุงพลกับป้าแตนมีความสุขพวกเราก็ จะคงมีความสุขไปด้วยเป็นกำลังใจให้ ครับผมครับ
ถอยออกนะครับพี่ออกนะครับผมอินเสิร์ต หลายกลุ่มหลายกลุ่มหลายจังหวัด เอาหัวหน้าไปกินเราเอ้ย
ภาคอีสาน เบอร์โทรไหม 89 25 88 98 จากทุกคน เพราะว่าถ้าเรามี ก็ 65
สวัสดีครับคุณลุงครับคุณลุงชื่ออะไรครับ
ธงชัยครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสกลครับ
อ๋อปั่นจักรยานมาเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ
เป็นกลุ่มครับ
ชื่อกลุ่มอะไรครับเนี่ย
มันเป็นกลุ่มจักรยานทัวริงท่องเที่ยว
อ๋อทัวริง
รวมตัวกันมาจากหลายจังหวัด
อ๋อ
นัดรวมกันที่เขาวง
ครับ
แล้วก็ปั่นมาเต่างอย แวะตรงนี้ก่อนแล้วก็กลับไปเต่างอยแล้วก็นอนที่เต่างอย
อ๋อ
คืนหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ปั่นไป ผาแด่น
ผาแด่นใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วก็ปั่นกลับทางเดิมกลับเขาวง
อ๋อครับอันนี้แวะมาให้กำลังใจลุงพลใช่ไหมครับ ครับแล้วพรุ่งนี้ลุงก็ไปเขาแด่น
ครับ
แล้วกลับก็กลับเดินทางกลับบ้านใช่ไหม
เดินทางกลับไปเขาวงรถยนต์จอดที่นั่นก็แยกย้ายกันไป
อ๋อ ครับ
ในกลุ่มมีทั้งหมดที่มาด้วยกันนี่35 คน
โอ้มา35คนเลยใช่ไหมครับ
35 คนยาวเลยแต่ว่าเขาแยกไปอีกทางหนึ่งเขาไม่ได้แวะมา
แล้วมาที่นี่ประมาณกี่คนครับ
เมื่อกี้ประมาณ 8-9 คันมั้งครับนี่
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
เลยมีแต่รุ่นแข็งแข็งคุณเฮ้ยมึงผู้บ่าวหุ่นมีแต่รุ่นแข็งแข็ง รุ่นแข็งขนาดนี้นี่
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
นี่ครับก็ เดินทางกลับกันแล้วนะครับ แวะมาครับทางผ่านแวะมาให้กำลังใจลุงพล นี่ก็เป็นบรรยากาศครับหน้าบ้านลุงพลก็ FC ลุงพลแล้วก็ผู้คน แวะมาเที่ยวครับก็แวะมาถ่ายภาพกับลุงพลแล้วก็คุณไอซ์จากช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ
จำยังดีอยู่เนาะ ถามยายนะยายมาจากจังหวัดอะไรครับยาย อยู่ขอนแก่นเลยเหรอ อันนี้ มาหาลุงพลโดยตรงเลยเนาะ โอ้ FC ตัวจริงเลยครับนี่ แท้ลุงพลเลย อันนั้นคงจะเป็นเหรียญแล้วเนาะ เหรียญแล้วนะ
เอากล้องนี้ครับ
ร้านเสื้อ ยังไม่ค่อยเก็บครับยัง
เอาทิ้งไปไหนทิ้งไปไหน
ได้ตัวไหน
จางหญิงก่อน
ถ่ายรูปนึง ใช่ใช่ยาย จ้า นะครับไม่ใช่เปลี่ยนหนึ่งนะ
ตอนนี้ มีใคร
สวัสดีครับผม ไปเที่ยวไหนมาก่อนไหมหรือว่าดิ่งกันนี่เลย
ไปกอดใคร
อ๋อไปวัดมาแล้วไม่มา
นึกว่าเป็นพี่นนท์เหรอ
บ้านทางแดง
ลุงพลติดเสพไหม ลุงพลติดเสพ
มาครอบครัวครับ มียายมี
ติดไหม
ว่าไง
ติดยาบ้าไหม
ไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่เลยลูก
ไม่เห็นเลย
คุณเป็นคนดี
นั่นแหละ
คนเป็นคนดีไม่มีอบายมุขทุกอย่าง
เป็นคนดีค่ะบารมีหลาย
ยกเว้น
ชื่อน้องอะไรนะ
นิก
น้องนิกนะคะน้องนิกก็ยังเข้ากันด้วยนะคะ น้องนิกไม่ได้หนีข้างจาก
คือมีคนให้
เอาไปให้ยาย เอาไปให้ยาย
ลุงเอาไปให้โรงพยาบาลครับ
ยายชื่ออะไรยาย ยายชื่อยายอะไรครับ ยายสุพรรณยายนะ ยายสุพรรณ มาจากขอนแก่นครับ นั่งรถมาไกลเหมือนกันนะครับ400 กิโลนะได้นะ จากขอนแก่นมันก็400
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวดูข้างนิดนึงครับ
เข้าบ้านนะครับให้ยายไปนั่งในบ้านเนาะ
แม่
ถ่ายรูปน้ำแนวลุงพล
เดี๋ยว
ถ่ายรูปน้ำแนวลุงพลคนบ้านนาคำ
มายืน
ถ่ายลาเอ็ม
น้อง
เดี๋ยว
ชื่อนิกครับตัวนี้ชื่อนิก
เคยไปอยู่บ้านนาคำตั้งแต่
มาอยู่ไปแล้วลุงพล
ตั้งแต่ข่าวกูเมื่อ ไม่ได้ไปใส่หมวก
บังคับทุกวัน
มาลุงพลครับ
ถ่ายจากสามทานอ่ะ มาถ่ายเป็นข่าว มาถ่าย
รอถ่ายเนี่ย ลงมาแล้วนี่เร็ว
FC ยังอยู่ครับ FC ยังมา
เอาไม่ได้ครับ ถ่ายได้เลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ไปใช่
มาเข้ามาเร็ว
เข้ามาดูนะครับเลิกงานพอดีจ้า
ลุกลุก
เลิกงานก็เข้ามาดูครับ
มา ครับผม เป็นกำลังใจให้ตาโดนนั่นแหละแต่ว่าบ่ได้มาจากเทีย เอามาเข้ามาครับลูก
ข้างหลังบ้าน
เข้ามาเข้ามาเอาต้องทำอีกคนไทยเห็นนะครับเอาผู้ใดไทยได้บ่ ไทยนะครับผมเฮ็ดไม่ได้หลักกดซื้อครับ หลายๆรูปนี้ด้วยครับ เอาให้เบิดเด้อเนี่ยมาชุดใหญ่
มาชุดใหญ่ค่ะทั้งครอบครัว
เอาไว้ตั้งน้ำด้วยครับ ตั้งเบิดบ่
คนที่มาขอนแก่นครับครับแอดเป็นคนโคราชครับ
ลูกมาจากบุรีรัมย์ร้อยมาคนหนึ่งมาจากร้อยเอ็ดผมมาจากเมืองสารคาม
สารคามร้อยเอ็ดสารคาม
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ครับผม วันนี้เกือบ76 จังหวัดแล้วครับวันนี้ เกือบแล้วขาดอะไร ขาดปัตตานี ตรังปัตตานีมาแล้วเมื่อเช้าปัตตานีมา ปัตตานี 1,100 คนแล้วนะครับขอบคุณมากครับตอนเย็นเนาะบรรยากาศง่ายๆ เมื่อกี้ก็วิ่งอยู่นะปลาต้มน้องปลาต้มวิ่งอยู่นะ โอ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่บ้านพ่อแบมนู่นวิ่งอยู่บ้านพ่อแบมแล้ว วันนี้โชกุนมาไหม ไปแต่เช้าครับช่วงเช้าเลยครับช่วงเช้าเลย ครับ สวัสดีครับ น้องไอซ์พา ป้าแตนไปตลาด
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ
ข้าวตลาด
1 2 3 1 2 3
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
จบแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ ขอฝาก ช่องพี่อยู่นะครับสองคนที่ช่องอะไรครับ
ครอบอีสานโปรดักชั่นนะครับผม
แล้ว
ช่องราชนี DIY ครับ
ครับก็อย่าลืมไปติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพี่เขานะครับสองคน แล้วก็อย่าลืมเลยสุดท้ายช่อง iKAi Channel แล้วก็บริษัทโปรฟานเซนไดเจเนเริ่งครับเป็นค่ายเพลง มีทำเพลงด้วยแล้วก็ทำคลิปลง YouTube ด้วยคือช่อง ไอกะอี ครับแล้วก็ใน ช่องก็จะมีเพลงที่เกี่ยวกับลุงพลแล้วก็หมู่บ้านกกอกมากมายนะครับลองไปเปิดฟังกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
บาย